อัตราส่วนแคลเซียมต่อแมกนีเซียมควรทานเท่าไหร่ การศึกษานี้แสดงให้เห็นว่าอัตราส่วนแคลเซียมต่อแมกนีเซียมที่เหมาะสมที่สุดก็คือระหว่าง สองจุดสอง ถึง สามจุดสอง โดยพบว่าผู้ที่มีอัตราส่วนนี้นะคะจะมีความหนาแน่นของกระดูกสูงสุด และมีความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนต่ำที่สุด ในทางตรงข้ามผู้ที่ได้รับแคลเซียมมากเกินไป หรือได้รับแมกนีเซียมน้อยเกินไป จะเสี่ยงต่อการเสียมวลกระดูกและเกิดโรคกระดูกพรุน อัตราส่วนแคลเซียมต่อแมกนีเซียมควรทานเท่าไหร่ กระดูกต้องการมากกว่าแคลเซียม แคลเซียมไม่ใช่ทั้งหมดของกระดูก หลายๆท่านที่ติดตามกันมาน่าจะคุ้นเคยกับประโยคนี้ค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงแมกนีเซียม ทานแคลเซียมแล้วต้องทานแมกนีเซียมด้วย และที่สำคัญกว่านั้นก็คืออัตราส่วนของแคลเซียมต่อแมกนีเซียมในแต่ละวันควรเป็นเท่าไหร่ ทำไมอัตราส่วนจึงสำคัญ เพราะแคลเซียมและแมกนีเซียมต่างเป็นสารอาหารที่สำคัญสำหรับกระดูก แคลเซียมสร้างความแข็งแรงและโครงสร้างกับกระดูก แมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบในกระดูก แมกนีเซียมมีผลต่อการทำงานของฮอร์โมนพาราไทรอยด์และวิตามินดี ซึ่งเป็นตัวควบคุมสมดุลของแคลเซียม แมกนีเซียมกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ วัน อัลฟาไฮดรอกซิเลส ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนวิตามินดีที่ยังไม่ active ให้เป็นวิตามินดีที่ active ซึ่งหน้าที่ของวิตามินดีที่สำคัญต่อกระดูกได้กล่าวไว้ในคลิปนี้นะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้ค่ะ ดังนั้นแคลเซียมและแมกนีเซียมทำงานร่วมกันเพื่อให้กระดูกแข็งแรง แต่การดูดซึมของแคลเซียมและแมกนีเซียมเป็นแบบ competitive แข่งขันกันในการดูดซึม ในแต่ละวันคนส่วนใหญ่จะได้รับแคลเซียมมากกว่าแมกนีเซียม มีงานวิจัยที่น่าสนใจตีพิมพ์ในวารสาร The Journal of Nutrition ได้ศึกษาอัตราส่วนแคลเซียมต่อแมกนีเซียมที่ทานกับความหนาแน่นของกระดูก และความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนในผู้ใหญ่ การศึกษานี้แสดงให้เห็นว่าอัตราส่วนแคลเซียมต่อแมกนีเซียมที่เหมาะสมที่สุดก็คือระหว่าง สองจุดสอง ถึง สามจุดสอง โดยพบว่าผู้ที่มีอัตราส่วนนี้นะคะจะมีความหนาแน่นของกระดูกสูงสุด และมีความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนต่ำที่สุด ในทางตรงข้ามผู้ที่ได้รับแคลเซียมมากเกินไป หรือได้รับแมกนีเซียมน้อยเกินไป จะเสี่ยงต่อการเสียมวลกระดูกและเกิดโรคกระดูกพรุน เมื่ออัตราส่วนแคลเซียมต่อแมกนีเซียมผิดปกติ จะส่งผลต่อกระบวนการดูดซึมแร่ธาตุเหล่านี้ในลำไส้ และทำให้ร่างกายขับแมกนีเซียมออกทางปัสสาวะมากขึ้น สิ่งเหล่านี้อาจทำให้สุขภาพกระดูกแย่ลง อัตราส่วนแคลเซียมต่อแมกนีเซียมที่แนะนำในงานวิจัยนี้นะคะ ก็สอดคล้องกับงานวิจัยเกี่ยวกับโรคเรื้อรังอื่นๆค่ะ ที่ชี้ว่าความสมดุลระหว่างแคลเซียมและแมกนีเซียมน่ะมีความสำคัญ นอกจากนี้ในงานวิจัยนี้ก็ยังชี้ให้เห็นว่าการรักษาสมดุลของการทานแคลเซียมและแมกนีเซียมในอัตราส่วนที่เหมาะสม อาจสำคัญกว่าการเน้นทานแคลเซียมเพียงอย่างเดียว เพื่อให้ได้แคลเซียมตามปริมาณที่แนะนำต่อวัน หรือให้ได้ตามค่า อาร์ ดี เอ ทำอย่างไรแคลเซียมต่อแมกนีเซียมจึงเหมาะสมในอัตราส่วน สองจุดสอง ถึง สามจุดสอง ข้อ หนึ่ง ควรเพิ่มการทานแมกนีเซียม เพราะโดยทั่วไปเราจะเน้นทานแต่แคลเซียม สอง ทานอาหารให้หลากหลายครบ ห้า หมู่ เพราะในอาหารหนึ่งชนิดมีทั้งแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมในอัตราส่วนต่างๆกัน อาจไม่ใช่อัตราส่วนที่เหมาะสม เช่น ผักคะน้านะคะ มีอัตราส่วนแคลเซียมต่อแมกนีเซียม หกต่อหนึ่ง มีแคลเซียมสูงกว่าแมกนีเซียมมาก นมวัวมีอัตราส่วนแคลเซียมต่อแมกนีเซียม สิบต่อหนึ่ง หรือ สิบสองต่อหนึ่ง ซึ่งแคลเซียมสูงกว่าแมกนีเซียมมากๆ ไม่ใช่อัตราส่วนที่เหมาะสมค่ะ ดังนั้นแต่ละมื้อเนี่ยก็ควรจะเลือกทานอาหารที่หลากหลายชนิด ไม่ใช่อาหารเพียงชนิดเดียว ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ เพื่อให้ค่าเฉลี่ยรวมอยู่ในอัตราส่วนที่เหมาะสม สาม ถ้าใครทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมอยู่นะคะ ให้ดูว่ามีแมกนีเซียมไหม ถ้ามีควรมีในอัตราส่วนแคลเซียมต่อแมกนีเซียม สองจุดสอง ถึง สามจุดสอง แต่วิธีดูปริมาณเนี่ยหลายคนจะพลาดได้นะคะ เพราะว่าแคลเซียมและแมกนีเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุ แร่ธาตุอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ แร่ธาตุจะต้องเป็นสารประกอบก็คือแร่ธาตุไปรวมกับสารอื่น ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราอ่านหลังกล่องแมกนีเซียมมีหลายชนิด แมกนีเซียมออกไซด์ แมกนีเซียมคลอไรด์ แมกนีเซียม amino acid chelate มีกี่มิลลิกรัม ไม่ได้ใช้ค่านี้ค่ะ ในมิลลิกรัมนั้นเนี่ยต้องคำนวณออกมาเป็นแมกนีเซียมอิสระก่อน ตัวอย่างเช่นนะคะ แมกนีเซียม amino acid chelate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ สองร้อยหกสิบห้า มิลลิกรัม คำนวณแมกนีเซียมอิสระเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ให้แมกนีเซียมอิสระ ยี่สิบ มิลลิกรัม ถ้า สองร้อยหกสิบห้า มิลลิกรัม จะให้แมกนีเซียมอิสระเท่าไหร่ เอา ยี่สิบ คูณ สองร้อยหกสิบห้า หาร หนึ่งร้อย นะคะ เราก็จะได้ ห้าสิบสาม มิลลิกรัม ซึ่งถ้าใครคำนวณไม่ได้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ สามารถสอบถามกับผู้ผลิตผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ ถ้ามีทีมเภสัชกรหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ดูแลเนี่ยก็สามารถให้คำตอบได้อย่างถูกต้องค่ะ ฟอร์มแมกนีเซียมควรเป็นฟอร์ม amino acid chelate เป็นฟอร์มแมกนีเซียมอินทรีย์ค่ะ แมกนีเซียมจับกับกรดอะมิโน ขนาดโมเลกุลเล็กดูดซึมได้ดีค่ะ ส่วนฟอร์มของแคลเซียมค่ะที่ดูดซึมได้ดีได้กล่าวไปแล้วในหลายๆคลิป แล้วก็หลายๆบทความค่ะ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้ ข้อสุดท้ายต้องระวังยาที่มีส่วนประกอบของแมกนีเซียมสูง อาจรบกวนอัตราส่วนแคลเซียมต่อแมกนีเซียมได้ค่ะ เช่นยาลดกรดที่มีแมกนีเซียม Milk of Magnesia ยาระบายที่มีแมกนีเซียม เช่นแมกนีเซียมซัลเฟต ถ้าทานยาเหล่านี้อยู่นะคะ ก็ควรทานในระยะสั้น ไม่ควรทานต่อเนื่องค่ะ และถ้าท่านใดคิดว่าความรู้ในคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ENEL Thailand ใน Facebook และ YouTube ไว้นะคะ หรือเข้าไปอ่านบทความเกี่ยวกับสุขภาพในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท enel thailand ดอท คอม ก็ได้อีกช่องทางค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ